ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ ประเมินสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจุบันโรงเรียนบ้านสี่แยก ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลท่าเกวียน อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว มีผู้บริหารคือนางสาวรัตดาพันธ์จันปรีดา และคณะครูจำนวน สิบ ท่าน ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมดจำนวน เก้าสิบเอ็ด คนค่ะ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานสถานศึกษาและเป้าหมายคุณภาพ หนึ่งจุดหนึ่ง บุคลากรทุกฝ่ายของสถานศึกษาและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ร่วมกันกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศกำหนด โดยโรงเรียนดำเนินงานการกำหนดมาตรฐานการศึกษาโดยมีผู้อำนวยการ คณะครู และผู้ปกครอง หนึ่งจุดสอง สถานศึกษามีการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จที่ท้าทายต่อการพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โดยโรงเรียนมีการกำหนดเป้าประสงค์ในการพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดีมีความรู้คู่ความเป็นไทยบนวิถีความพอเพียง หนึ่งจุดสาม สถานศึกษามีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาที่ครอบคลุมภารกิจและความรับผิดชอบ มีแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยโรงเรียนของเรามีการกำหนดและทบทวนปรับเปลี่ยนเป้าหมายคุณภาพรายปี ร่วมกับชุมชนคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน องค์ประกอบที่ สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน สองจุดหนึ่ง ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้นำการขับเคลื่อนคุณภาพและสื่อสารสร้างความตระหนักให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โดยโรงเรียนของเรามีการขับเคลื่อนคุณภาพโรงเรียน ร่วมกับการติดต่อประสานงานกับชุมชนและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง และผู้บริหารสถานศึกษา บุคลากรทางการศึกษาและชุมชน มีการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา โดยได้รับความสนใจจากสื่อมวลชน ช่องข่าวสามมิติค่ะ
ข้าราชการครูสอนระดับชั้นอนุบาล
ถ้าเรียนครูสายครูก็จะมีการเรียนตั้งห้าปี แล้วก็มีการออกฝึกสอนวิชาชีพ
อ่า ครับ
ปีสุดท้ายก็คือปีที่ห้านั่นคือเป็นการเรียนรู้เด็ก
ครับ
ถ้าคุณไม่พร้อมไม่เตรียมใจคุณไว้อย่างเงี้ย
ครับ
คือความอดทนทุกอย่างเนี้ยมันมันอยู่ช่วงนั้นนะคะมันเป็นการทดสอบจิตวิทยาที่เราเรียนมาเราเอามาใช้ได้จริงไหมเงี้ย
อ่า
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นใบที่ใบประกอบวิชาชีพครูด้านเนี่ยมันก็มีความสำคัญในมุมมองของครูทราย
มีค่ะ ใช่ค่ะสำคัญค่ะก็มีดื้อมีซนแต่แต่เชื่อว่า เราเป็นครูอ่ะ
ครับ
เออจิตวิญญาณอย่างเงี้ยแบบความดื้อของเขาอ่ะเราเอ็ดนิดนึงเขาก็หยุดแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
สองจุดสอง สถานศึกษามีการดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี โดยโรงเรียนมีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพโรงเรียน ร่วมกับการติดต่อประสานงานกับชุมชน อบต.และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง สองจุดสาม สถานศึกษามีการกำกับติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และรายงานความก้าวหน้าของการดำเนินงาน โดยโรงเรียนได้รับการกำกับติดตามตรวจสอบและได้รายงานความก้าวหน้าของการดำเนินงานกับทางหน่วยงานต้นสังกัด สองจุดสี่ สถานศึกษาเผยแพร่รูปแบบ หรือกระบวนการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษาที่ใช้ในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ โดยสถานศึกษาผู้บริหารและคณะครู ได้มีการเผยแพร่ผลงานนวัตกรรมการบริหารคุณภาพการศึกษาในการจัดทำรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ด องค์ประกอบที่สาม กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สามจุดหนึ่ง สถานศึกษามีระบบการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ สอดคล้องตามบริบทของสถานศึกษาโดยการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง คณะครูทุกคนได้จัดทำรายงานคุณภาพการศึกษาของตนเอง และโรงเรียนได้จัดทำรายงานคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนตามลำดับ สามจุดสอง สถานศึกษามีระบบข้อมูลสารสนเทศ ผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาที่เกิดจากการวัดและประเมินผล ด้วยการใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลายน่าเชื่อถือสอดคล้องกับสภาพจริง โดยโรงเรียนของเรามีระบบข้อมูลสารสนเทศของผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา เช่น เก็บข้อมูลปพหนึ่งของนักเรียน รายงานผลการปฏิบัติงานของคณะครู และการนิเทศการสอนภายในโรงเรียนค่ะ สามจุดสาม สถานศึกษารายงานผลการประเมินตนเองให้แก่หน่วยงานต้นสังกัด และเผยแพร่ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง มีการปรับปรุงและพัฒนาจากผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยโรงเรียนมีการรายงานผลการประเมินตนเองให้แก่หน่วยงานต้นสังกัด และเผยแพร่ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง องค์ประกอบที่ สี่ ภาพความสำเร็จของสถานศึกษาและคุณค่าต่อวงวิชาการ สี่จุดหนึ่ง สถานศึกษามีผลการประเมินตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาในภาพรวมและรายมาตรฐาน ทุกระดับการศึกษาของสถานศึกษา และมีผลการประเมินคุณภาพระดับดีเลิศขึ้นไปย้อนหลัง สาม ปีการศึกษา ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สี่จุดสอง สถานศึกษาเป็นผู้นำทางวิชาการ โดยผู้บริหารและคณะครู มีนวัตกรรม Best Practice ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงาน การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยได้รับรางวัลและเป็นต้นแบบค่ะ องค์ประกอบที่ ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ห้าจุดหนึ่ง ผู้บริหารสถานศึกษา มีภาวะผู้นำทางวิชาการ โดยการสร้างทีมงานคุณภาพ มีการบริหารจัดการให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาโรงเรียน ที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน เช่น การแข่งขันศิลปหัตถกรรม บริษัทสร้างการดี และห้องเรียนคุณภาพเป็นต้น จนส่งผลให้ได้รับรางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังได้เป็นตัวแทนการแข่งขันบริษัทสร้างการดี ในระดับภูมิภาค ห้าจุดสอง สถานศึกษาใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในอย่างต่อเนื่อง โดยโรงเรียนบ้านสี่แยกได้ร่วมกันประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ชุมชนทางวิชาชีพ พี แอล ซี ทุกปีการศึกษา ห้าจุดสาม สถานศึกษาได้รับความร่วมมือในการบริหารจัดการคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา จากผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนของเราได้ประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อร่วมกันพัฒนาโรงเรียน ห้าจุดสี่ สถานศึกษามีผลลัพธ์ที่เกิดจากการจัดการศึกษา สอดคล้องกับวิสัยทัศน์จุดเน้นของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนของเราสร้างสรรค์ศิษย์มีจิตอาสา รู้คุณค่าความเป็นไทย น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่คุณธรรม บุคลากรก้าวหน้าในวิชาชีพ นักเรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน ห้าจุดห้า สถานศึกษามีการบริหารจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศที่ทันสมัย มีข้อมูลที่ถูกต้องสมบูรณ์ พร้อมใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการป้องกันและรักษาความปลอดภัยของระบบ โรงเรียนบ้านสี่แยก มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศที่พร้อมใช้งาน ภายในสถานศึกษา และมีคุณครูผู้ดูแลระบบ พร้อมรหัสผ่านที่มีความปลอดภัย ทางโรงเรียนขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้คำเสนอแนะที่ดี เพื่อพัฒนาโรงเรียนบ้านสี่แยกให้มีมาตรฐานต่อไป